ว่าจะไปซื้ออยู่คลังพอดีมันปิดนะครับโทรมาหา upline up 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 upline มีชุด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 สมัครไหม downline โทรมาหาเราถ้าเราเป็น upline ดีใจไหมครับแปลว่าเขากำลังทำงานใช่ไหมครับไม่แน่นะครับอาจจะมีฟ้าเจ็ดใบใช่ไหมครับ คนนี้ก็มาขอว่ามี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 ชื่อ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 สมัครไหมขอสามชุด โอ้อย่างดีใจครับ upline มาเลยมาเลยมาเอาเลยมีตั้งเยอะตั้งแยะมาเอาเสร็จปุ๊บครับเรียบร้อยครับ ไปออกทำงานครับโทรมาอีกครับทีนี้เอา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  upline ครับ สามชุดไม่ไม่ไม่พอ มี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 อีกไหมนะ เฮ้ยมึงจะเอาเท่าไหร่วะเอาห้าห้าห้าชุด upline เริ่มสงสัยแล้วมึงไปทำแบบไหนวะ แต่ก็มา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 เอาเลยนัดเจอกันเอาไปอีกครับ สักพักหนึ่งครับโทรมาอีกครับทีนี้ เอาเอาเอา upline ครับชุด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 อีกสสสสสองชุด ทีนี้ upline โอ้มันวันนี้กูไปคุยกับคนจนน้ำลายเหนียวมันไม่เคยมีใครสมัครกับกูสักคนเลยมึงไปพูดยังไงวะ ทีนี้นะครับเสียเชิงกลัวแบบไปเรียนรู้แบบกลัวเสีย ท่าเอ้ยเอางี้เอางี้มากินกาแฟก่อนนะครับคือ upline อยากถามว่ามึงไปพูดยังไงวะประมาณนี้ พอเจอกันเสร็จปุ๊บครับ upline ก็เลยถามว่า เฮ้ยถามหน่อย คุณไปทำยังไงปิดไปเจ็ดแปดใบแล้วเนี่ยผมพูดจนน้ำลายเหนียวแล้วเนี่ย เลี้ยงกาแฟมาตั้งหลายแก้วมันไม่สมัครเลยมันน่าจะเห็นใจค่ากาแฟผมมั้งมันไม่สมัครเลย downline คนนี้ก็พูดว่าไม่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 ยากครับ ผมบอกว่าบริษัทนี้ดีมากมากเลยนะครับ แผนดีมากมากมากเลยนะครับ ผมผมผมเลยถามเขาว่านะครับ จะฟังแผนแผนแผนก่อนหรือหรือจะสมัครเลยนะครับ สมัครทุกคนเลยครับ สุดยอดไหมครับ ไม่ว่าคุณจะเขียนแผนเก่งแค่ไหนครับถ้าคุณไม่ออกไปชวนคนคุณจะได้ไหมครับ ถ้าคุณเขียนแผนเก่งครับคุณออกไปแค่หนึ่งคนในหนึ่งเดือนอย่างมากคุณได้แค่หนึ่งคนถูกต้องไหมครับ ถึงคุณถึงคุณเขียนแผนได้เก่งครับถ้าคุณออกไปสักสามสิบครั้งอย่างน้อยคุณได้มากกว่าหนึ่งครั้งอยู่แล้วถูกต้องไหมครับดังนั้นนะครับออกไปเขียนแผนให้เยอะที่สุดดีไหมครับเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องเฉพาะตนครับใครออกไปเขียนบ่อยคนนั้นเก่งอ่ะผมเป็นคนดังๆครับยอดเยี่ยมเลยนะครับ สรุปแล้วนะครับปโทไปเขียนแผนบางคนสู้ปสี่ไม่ได้ครับปโทหาเวลาไปเขียนแผนไม่ได้แต่ปสี่ออกทุกวัน เป็นผอโรงเรียนครับพูดเก่งมากครับพูดจาน่าเชื่อถือแต่ไม่ออกไปเขียนแผนเลย คนจบปหกออกไปทุกวันปหกได้มากกว่าถูกต้องไหมครับธุรกิจนี้ไม่ได้วัดว่าคุณจบอะไรมาสำคัญคือใครดุมากกว่ากันถูกต้องไหมครับอ่ะผมว่าคนที่จะดุเขียนแผนนะครับคำว่าดุนะครับในภาษาอีสานนะพี่น้องชาวเหนือคือทุกวันบ่อยๆนะครับไม่ใช่ออกไปให้แต่ก่อนนะครับเออโอเคนะครับอันแรกที่เราควรทำนะครับถ้าอยากสำเร็จนะครับหนึ่งเขียนแผนเยอะๆดีไหมครับ อ่านะครับอันที่สองคือใช้สินค้าเองนะครับใช้สินค้าทุกวันนะครับคุณอาจจะทำค่ายอื่นทำอาชีพอื่นนะครับ คุณอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้สินค้าของตัวเอง แต่ถ้ามาทำของตัวเราจำเป็นต้องได้ใช้ของตัวเรานะครับยาสีฟันเอาของค่ายเราดีไหมครับ กาแฟของค่ายเราดีไหมครับ สบู่ของค่ายเราดีไหมครับอาหารเสริมของค่ายเราดีไหมครับ ถ้าคุณทำแบบนี้คุณจะชวนคนได้ครับ แต่ถ้าคุณยังชวนไม่ได้อยู่กินต่อไปดีไหมครับ สินค้าหมดทำไงดีครับ ซื้อเพิ่มดีไหมครับอ่าผมกับนักธุรกิจที่ยอดเยี่ยมดังๆเลยครับ ผมไม่ได้มีปัญหาเรื่องการรักษายอดนะครับเพราะ